สำหรับวันนี้นะคะทุกคนแพทจะพาทุกคนมาวาดท่าทางต่างๆนะคะ ทั้งหมด 4 ท่าด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนแพทเองนะคะ ช่อง Patty Supatcha ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแพทจะพาทุกคนมาวาดท่าทางต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างมาทั้งหมด 4 ท่าทางนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเป็นไอเดียให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าท่าทางแบบนี้เราควรที่จะร่างยังไงนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจองค์ประกอบมากขึ้นนะแขนขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะวาดยังไงเนาะก่อนที่เราจะไปเริ่มวาดท่าทางต่างๆเนี่ยแพทนะคะก็จะสอนการวาดสัดส่วนคร่าวๆด้วยนะคะ ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยแพทเคยทำคลิปสอนวาดสัดส่วนไปแล้วนะคะ แล้วก็พอเราเริ่มวาดสัดส่วนเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยมาปรับให้มันเป็นสัดส่วนตัวการ์ตูนที่เป็นสไตล์ของตัวเองนะคะ ก็สไตล์การ์ตูนของแต่ละคนนะคะ มันก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคน ทุกคนก็ต้องเอาไปลองปรับให้เป็นสไตล์ของตัวเองอีกทีนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของแพทเองนะคะ ก็จะเอามาแชร์ให้ทุกคนดูนะว่า เวลาที่แพทวาด fan art เนี่ยหรือว่าวาดท่าทางต่างๆเนี่ยร่างภาพยังไงนะคะทุกคนมี trick ยังไงนะคะ ในการวาดนะทุกคนเพื่อให้ท่าทางมันดูไม่ผิดเพี้ยนมากนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะแพทก็จะใช้แอป ibispaint เหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนก็เป็นแอปที่ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ฟรีด้วยนะสำหรับน้องๆ หรือว่าทุกคนเนี่ยที่เป็นมือใหม่นะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้กับแอปอื่นๆได้ด้วยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็น trick การวาดท่าทางต่างๆเนาะไม่ได้มาสอนใช้แอปนะคะ ทุกคนโอเค ก็ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ ไปดูกัน อันนี้ก็จะบอกหลักการที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ทุกคนแบบลัดๆเลยนะคะ ก็วาดวงกลมออกมาก่อนนะ อันนี้มันก็จะเป็นส่วนหัวนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็อยากให้น้องหันหน้าไปทางไหนก็ขีดเส้นแบ่งนะคะ นี่อันนี้ก็กะเป็นหูแล้วก็เป็นหน้าคร่าวๆก็ได้นะคะ ทุกคน นี่หน้ามันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ทำเป็นคอลงมานิดนึงนะคะ ต่อไปก็ตัวเนี่ยแล้วก็ทำเป็นทรง ทำเป็นรูปทรงแบบนี้ก่อน มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เข้ามาแบบนี้ ไหล่แล้วก็กะให้มันอยู่ประมาณแบบหัวนะคะ ทุกคน นี่ แล้วก็ทำแบบเป็นไหล่กลมๆออกมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็พวกแขนอะไรเงี้ยก็ทำเป็นเส้นออกมาก่อนก็ได้นะคะ ทุกคน ทำเป็นเส้นออกมาอย่างนี้ ข้อศอกมันจะอยู่พอดีเอวนะคะ ทุกคนลองสังเกตดู นี่ ข้อศอกนะคะทำเป็นกลมๆไว้ก่อนนะคะ ทุกคน นี่ แล้วก็เป็นแขนออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นน้องกางเกงในนะคะ ในส่วนของสะโพก ส่วนสะโพกอ่ะอย่าให้มันใหญ่เกินไหล่นะคะ ทุกคนมันจะอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณไหล่นะคะ ทุกคน แล้วก็ทำเป็นน้องกางเกงในออกมาแบบนี้ นี่ แล้วก็ทำเป็นต้นขานะคะ ทุกคน เราอาจจะแบบทำเป็นอย่างนี้ออกมาก่อนก็ได้ นี่อันนี้แล้วก็เป็นหัวเข่านะคะ นี่หัวเข่าแบบนี้ แอบเหมือนหุ่นยนต์หน่อยๆแล้วก็เป็นหน้าแข้งลงมานะคะทุกคน อยากให้เท้าไปตรงไหนก็ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยเติมแบบพวกเนื้อเข้าไปนะคะทุกคนส่วนมืออ่ะทุกคน มือมันจะอยู่ประมาณ ตรงกลางของต้นขาเรานะคะนี่ ถ้าเรานึกไม่ออกเราก็สังเกตร่างกายตัวเองก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็ค่อยทำเป็นเนื้อเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ ให้มันเชื่อมกับสะโพกด้วยนะตรงเนี้ยทุกคน นี่ แล้วก็ค่อยทำเป็นเท้าออกมา เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ คร่าวๆแล้วนะคะ นี่ ประมาณนี้ คืออันนี้จะให้สังเกตนะคะทุกคนในส่วนของ ไหล่นะคะทุกคนมันจะแบบใกล้เคียงกับ หูมันจะความกว้างนะคะมันจะใกล้เคียงกับหัวมากๆเลยนะคะแล้วก็ ในส่วนของสะโพกนะคะก็จะใกล้เคียงกับไหล่เหมือนกันนี่ แล้วก็ข้อศอกนะคะทุกคน ข้อศอกอ่ะมันจะอยู่พอดีช่วงเอว ส่วนมือนะคะมันก็จะอยู่พอดีช่วงต้นขานี่สัดส่วนมันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนที่เหลือก็แล้วแต่ว่าสไตล์ของแต่ละคนอาจจะวาดยังไงแต่ว่าถ้าแบบเพิ่งเริ่มต้นอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ลองฝึกวาดประมาณนี้ดูนะคะแล้วก็ค่อยแบบว่า ค่อย เติมหน้าเติมอะไรไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นการวาดคร่าวๆนะคะทุกคน นี่มันก็จะค่อยๆแบบเก็บรายละเอียดไปนะคะ นี่วาดผมวาดอะไรเงี้ย ในส่วนของผมนะคะทุกคนขอเสริมนิดนึงให้เราอะทำเป็นแบบโค้งๆแบบนี้มาก่อนก็ได้นะคะให้มันดูแบบเป็นหัวกลมๆเนาะแล้วเราก็ค่อยแบบ สร้างจุดขึ้นมานะคะทุกคนสร้างจุดตรงนี้ ว่าตรงเนี้ยสมมุติว่ามันเป็นขวัญเป็นจุดแบบจุดศูนย์กลางของผมนะคะที่มันจะออกมานี่จะเป็นออกมาแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ค่อยทำแบบโค้งๆวงกลม อีกชั้นหนึ่งนะคะอันนี้มันก็จะเป็นส่วนหัวด้านบนและ นี่แล้วก็ค่อยทำเป็นผมลงมาแบบนี้นะคะ แบบนี้คร่าวๆนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้ อันเนี้ยก็จะเป็นแบบคร่าวๆแล้วที่เหลือเราก็ค่อยแบบเติมเสื้อผ้าเติมอะไรเข้าไปนะคะทุกคนความยับของเสื้ออะไรเงี้ยนะ เนี่ยก็เริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่อยเติมอะไรเข้าไป ประมาณนี้นะคะทุกคนก็จะได้ รูปร่างประมาณนี้นะคะทุกคนอันนี้คือแบบเวอร์ชั่นที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกนะคะทุกคนแพทจะขอแนะนำแอปนี้นะคะ ชื่อว่าแอป Pinterest นะคะทุกคนก็คือแอปเนี้ยมันจะรวบรวมแบบเกี่ยวกับผลงานศิลปะเกี่ยวกับภาพถ่ายภาพวาดทุกอย่างเลยนะคะ การออกแบบทุกอย่างอ่ะมันจะมารวมอยู่ในนี้นะคะ คือมันจะแตกต่างจาก Google นะคะทุกคนก็คืออันเนี้ยเขาจะรวบรวมแบบว่าเป็นพวกภาพรูปภาพอย่างเดียวนะคะ ทุกคนที่เกี่ยวกับงานออกแบบงานศิลปะต่างๆนะคะ ทุกคน ซึ่งที่แพทจะให้ทุกคน search อ่ะก็ให้ทุกคนมาเลือกที่ไอคอนด้านล่างนะคะ ตรงค้นหานะแล้วก็มาเลือกค้นหานะคะ ทุกคนก็สามารถค้นหาว่าให้ keyword ไปนะคะ ทุกคนแนะนำว่าให้ search เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนมันจะแบบหาได้หลากหลายกว่าเนาะแพทก็จะ search คำว่าโมเดลนะคะ ทุกคนก็คือแบบเป็นนางแบบเป็นอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่เราจะได้ฝึกวาดตามนะคะ ทุกคนแพทว่าการฝึกวาดจากภาพจริงอ่ะเป็นอะไรที่ฝึกวาดได้ดีมากเลยนะคะ ทุกคนข้างบนมันก็จะมี keyword ให้เรานะคะ เราสามารถจิ้มเข้าไปเพิ่มเติมได้นะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นภาพแรกนะคะ ทุกคนแพทก็ไปหาภาพที่เป็นท่ายืนมานะคะ แล้วก็วาดเป็นวงกลมคร่าวๆก่อนนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้เขาหันหน้ามาด้านข้างใช่ไหมคะ ก็ลองวาดตามดูเลย คร่าวๆนะคะ มานี่ แล้วก็วาดให้เป็นสไตล์ตัวเองนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ แล้วก็วาดเป็นคอลงมาเนาะ อาจจะไม่ต้องเป๊ะมากนะคะ ทุกคนนี่เขาจะแบบยกไหล่ขึ้นนิดนึงเนาะ แล้วก็ ลองวาดตามแบบนี้ ก็วาดเป็นทรงออกมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็วาดเป็นน้องกางเกงในแบบที่สอนเลย นี่นะคะ ตามสูตรเป๊ะ แล้วก็วาดเป็นหัวไหล่นะคะ แล้วก็ มือเขาจะแบบถือแก้วกาแฟอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็วาดลงมาให้ข้อศอกอยู่ประมาณเอวนะคะ ทุกคน นี่เขาจะแบบ ประมาณนี้มือออกมา นี่ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ก็คือแบบคร่าวๆนะคะ แล้วก็เป็นมือเขาจะแขนเขาจะแบบตรงๆลงมาแบบนี้นะคะ นี่ขาข้างนี้จะเป็นแบบตรงๆเนาะ นี่แล้วก็เป็นเท้าออกมาแบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบตรงๆลงมานะคะ ทุกคนนั่นก็เป็นหัวเข่าให้เท่ากันนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขาเขาจะเบี่ยงออกนิดนึงนะคะ นี่ แล้วก็ค่อยทำเป็นแบบเป็นเนื้อสะโพกนะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคนเราก็จะได้ท่ายืนที่คล้ายที่สุดแล้วนะคะ จากการร่างของเรานะ นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็จะได้ท่าทางที่แบบดูไม่ค่อยผิดเพี้ยนเท่าไหร่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็ค่อย เพิ่ม layer ขึ้นมานะคะ แบบนี้ อันนี้ก็อาจจะทำให้มัน จางๆลงนะคะ วิธีการทำให้ภาพจางนะคะ ก็เลือก layer ที่เราต้องการก่อนนะคะทุกคน เลือก layer ที่เราต้องการ แล้วก็มาลดความเข้มของ layer ลงตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ดูง่ายๆเนาะ แล้วเราก็ค่อยมาเลือก layer นี้ ใครที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ layer นะคะ ก็ ลอง ไปดูคลิปที่สอนเกี่ยวกับ layer ก่อนได้นะคะ นี่แล้วก็มาใช้อันนี้นะคะ แล้วก็ค่อยมาใส่รายละเอียดที่ ถูกต้องนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการร่างภาพที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า พวกกางเกงอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นผ้าที่มันแบบ ไม่ได้แนบเนื้ออะไรเงี้ย แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องวาดแนบเนื้อนะคะ ทุกคน แพทถึงบอกว่าการวาดตามภาพจริงอ่ะ มันเป็นอะไรที่ฝึกวาดได้ดีมากที่สุดเลยนะคะ เราจะเห็นเสื้อผ้านะคะว่ามันควรจะขยับ มันควรที่จะอยู่ประมาณไหนนะคะ นี่เห็นไหมว่าถ้าเสื้อผ้ามันไม่ได้แนบเนื้ออะไรเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องวาดแนบเนื้อนะคะ ทุกคน อันนี้คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นนะ วาดภาพแบบ แนบเนื้อทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าเสื้อผ้ามันโปร่งๆแบบเนี้ย อย่างกางเกงอันเนี้ยเป็นกางเกงที่ทิ้งตัวนะคะ เราก็ลองวาดตามของจริงเลยนะคะ ทุกคน มันก็จะแบบใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดนะคะ แล้วก็วาดให้มันเป็นสไตล์ของเรานะคะ ทุกคน อันนี้ของแพทก็วาดประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรมากมายเนาะ แต่ว่าก็ดูรวมๆมันก็จะน่ารักแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ พอเราวาด พวกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาปิดตา layer ที่เราได้ร่างไว้นะคะ ทุกคน มันก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็ค่อยเพิ่ม layer นะคะ ทุกคน เพื่อระบายสี เดี๋ยวจะระบายสีให้ดูนะคะว่าออกมาจะได้ประมาณไหนนะคะ อันนี้แปรงหลายๆคนน่าจะอยากถามเนาะ แปรงที่แพทใช้ตัดเส้นนะคะ มันจะชื่อว่าดินสอแบบหยาบนะคะ ทุกคน แพทว่า feel มันสวยดีนะ นี่ จะระบายสีใน layer นี้นะคะ จะระบายให้ดูแบบเร็วๆนะคะ เพราะวันนี้เราไม่ได้มาสอนลงสีเนาะ ก็ระบายสีแบบธรรมดาเลยนะคะ ทุกคนปกติเลย ก็ระบายสีเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการระบายสีคร่าวๆนะคะทุกคน จะสังเกตเห็นว่า layer ที่แพทระบายนะคะ มันจะอยู่ข้างล่างของ layer เส้นนะคะ ถ้าเอา layer ที่ระบายไปข้างบนอ่ะ มันจะทับ layer เส้นเนาะ มันก็เลยต้องเอา layer มาไว้ข้างล่างนะคะ อันนี้แบบนี้ นี่แบบนี้นะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นการระบายสีคร่าวๆนะคะทุกคน แพทว่าการระบายสีแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ ก็เป็นการระบายสีที่แปลกใหม่ดีนะคะ นี่ก็เพิ่งเคยระบายแบบนี้เป็นครั้งแรกนะคะทุกคน นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ท่าแรกของเราภาพที่2นะคะทุกคนก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการสเก็ตภาพหัวก่อนนะคะทุกคน นี่น่าจะเอียงมาแบบนี้นิดนึงนะคะ นี่นะคะทุกคนก็วาดเป็นคอลงมาก่อนนะคะ แล้วก็วาดนี่แบบที่สอนเลยนะคะ ก็เป็นทรงประมาณนี้นะคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมคร่าวๆลงมาประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็วาดเป็นน้องกางเกงในนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นหัวไหล่ แล้วก็เป็นแขนลงมานี่ก็จะกางแขนออกนิดนึงนะคะทุกคน นี่เราก็สังเกตว่าแขนมันก็จะลงมาประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นมือ วาดเป็นเหลี่ยมๆไว้ก่อนนะคะทุกคน มันก็จะง่ายขึ้นนะ นี่ แล้วก็ขาข้างนี้จะตรงนะคะ แล้วก็เป็นหัวเข่า นี่ ส่วนข้างนี้ก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วค่อยเป็นหัวเข่านะคะ แล้วก็ค่อยเข้าไปแบบนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเราวาดแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ตรงเลยนะคะ มันจะมีวิธีหนึ่งที่เราไม่ต้องลบก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ สมมติว่าเราวาดไว้แบบนี้นะคะ เรารู้สึกว่าขามันไม่เหมือนเลยนะคะ ก็ให้ใช้วิธีใช้แลสโซ่นะคะทุกคนนี่ เราเลือกแลสโซ่นะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เลือกแลสโซ่แล้วเราก็มาวงนะคะ ให้เรามาเลือกตรงคำว่าเพิ่มนะคะ แล้วก็มาวงส่วนนี้ นี่วงตั้งแต่ข้อต่อลงมานะคะ ถึงขาเลย ส่วนที่เราต้องการขยับนะคะทุกคน ทีนี้เราก็มาเลือกตรงนี้นะคะ เปลี่ยนรูปร่างนะคะ แล้วเราก็อย่าลืมเลือกตรงนี้ด้วยนะคะ มันจะเป็นลูกศรหมุนๆแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็ใช้2นิ้วของเรานะคะ ขยับนะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นี่รองเท้า อันนี้คือวิธีขี้โกงนะคะทุกคนไม่ต้องวาดใหม่ โอเค แล้วก็ค่อยกดถูกต้องนะคะ แล้วเราก็ มากดตรงนี้นะคะ ลบรายการที่เลือกนะคะ นี่เส้นปะก็จะหายไป แล้วก็ค่อยเติม อย่าลืมมาเลือกแปรงสีเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยเติมส่วนที่มันหายไปนะคะ นี่ ก็จะได้คร่าวๆประมาณนี้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็วาดรายละเอียดเข้าไปนะคะ นี่ ต่อไปเราก็ไปตัดเส้นจริงกับลงสีกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรูปที่2ของเรานะคะ ทุกคนก็จะเป็นท่ายืนที่เป็นขาข้างหนึ่งตรงนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยจะไขว้ไปด้านหลังนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับรูปที่3นะคะ ทุกคนแพทก็จะทำเป็นท่านั่งกันบ้างนะคะ นี่ ทุกคนจะได้ลองฝึกวาดหลายๆแบบดูบ้างเนาะ ก็ หัว หน้าเขาจะเอียงลงนิดนึงนะคะ ทุกคนก็ทำเส้นเอียงๆแบบนี้ แล้วก็ไกด์เป็นตานะคะ นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ทำเป็นคอลงมานะคะ สังเกตว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่ได้เอียงแบบนี้นะคะ ทุกคน ตัวเขาจะแบบประมาณนี้ เขาจะเอียงแค่ส่วนหัวกับคอนะคะ ทุกคน ไหล่เขาจะขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวเขาจะเอียงมาแบบนี้นิดนึงนะคะ เราอาจจะแบบลองลากเส้นจากคอนะคะ จากตรงกลางของคอเนี่ยมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวเขาจะเอียงมาแบบนี้นิดนึงเนาะ แล้วก็เอียงตามนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเอว นี่ ประมาณนี้ ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของ วาดน้องกางเกงในเหมือนเดิมเลย เราจะไม่วาดตรงกลางแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะผิดไปนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นตรงกลางมันจะมาอยู่ตรงนี้แล้ว เนี่ย เพราะว่าเขาจะนั่งเอียงข้างนิดนึงนะคะ ทุกคน ประมาณนี้ ต่อไปก็ขานะคะ ทุกคน ก็ ขาข้างนี้จะขึ้นมานิดนึงนะคะ จะแบบ ยกขึ้นมานิดนึงนะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นหัวเข่านะคะ แล้วก็ค่อยลงมาแบบนี้ แล้วก็เป็นเท้าออกมา ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตรงๆออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวเข่า แล้วก็เป็นลงมาแบบนี้ แล้วก็เป็นเท้าออกมาแบบนี้นะคะทุกคน ถ้ามันแบบสูงเกินอย่างเงี้ยทุกคนก็ลองใช้วิธีแบบรูปที่2นะคะทุกคน อันนี้เราจะวาดเป็น ไกด์ๆแบบนี้ไว้ก่อน นี่ถ้าเกิดว่าหัวเข่าเห็นไหมว่ามันสูงเกินไปใช่ไหมคะ แล้วก็มาใช้วิธีขี้โกงนะคะ ไม่ต้องวาดใหม่ นี่แล้วก็ใช้แลสโซ่นะคะทุกคน แล้วก็ทำแบบนี้คุมให้หมดเลย มันอาจจะติดแบบเส้นอื่นมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองออกก็ไม่ต้องกังวลนะ แล้วก็มาเลือกตรงเปลี่ยนรูปร่างนะคะทุกคน อย่าลืมเลือกตรงลูกศรหมุนๆด้วยนะคะ แล้วก็ใช้2นิ้วของเรานะคะ ค่อยๆหมุนแบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขยับนิดนึง โอเค แล้วก็ค่อยลบรายการที่เลือกนะคะ แล้วก็ค่อยแบบ วาดรายละเอียดเพิ่มเติมลงไป แก้ไขรายละเอียดนิดนึงนะคะ นี่ มันก็จะได้ภาพแบบชัดกว่าเดิมนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะ แล้วก็ไหล่นะคะ อันนี้แขนเขาจะตรงเลย เพราะเขาค้ำกับเก้าอี้อยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นมือออกมา อีกข้างนึงก็แบบเล่นโทรศัพท์เนาะ แขนเขาจะแนบลำตัวนะคะ แล้วก็เป็น จับโทรศัพท์แบบนี้นะคะ ก็จะได้ท่าที่ใกล้เคียงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะได้ภาพร่างประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตัดเส้นจริงกับลงสีแบบรวดเร็วกันค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นท่านั่งนะคะ ทุกคนที่ทุกคนก็สามารถวาดตามได้นะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือวาดรีบมากนิดนึงเนาะ ก็จะสังเกตว่าแพทวาดแบบส่วนของสะโพกเนี่ยเล็กไปนิดนึงเนาะ ก็ จะได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับท่าที่4นะคะ ท่าสุดท้ายของเรานะคะ ก็อยากให้ทุกคนฝึกวาดท่าที่มันแปลกๆมากขึ้นนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นท่าที่ยกขาขึ้นทั้งหมดนะคะ หรือว่าท่าขัดสมาธินั่นเองนะคะ ทุกคน ก็วาดหน้าไปก่อนเลย ก็วาดเหมือนเดิมเลย ข้างนี้จะไหล่ตกนิดนึงนะคะ ขึ้นมาประมาณนี้ อันนี้นะคะก็ทำเป็นน้องกางเกงในเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน นี่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นขานะคะ ก็ทำตามสูตรเลย ก็นี้ก็จะเป็นต้นขายกขึ้นมานะคะ แล้วก็ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหัวเข่านะคะ ทุกคนนี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น ขาเข้ามาแบบนี้ นี่นะคะ ก็คือแบบลากเส้นอย่างเงี้ยทุกคนจะแบบ วาดได้ง่ายมากขึ้นมากๆเลยนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็ค่อยวาดเป็นขามาแบบนี้นะคะ ก็จะง่ายมากขึ้นนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราร่างภาพได้ดีนะคะ เวลาที่เราแบบวาดเส้นจริงอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ ว่า สัดส่วนมันจะเพี้ยนไหมนะคะทุกคน นี่ก็คือการร่างภาพของเรา นี่นะคะ ทุกคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไหล่ แล้วก็จะเป็นข้อศอกมาแบบนี้ นี่ก็เป็นข้อมือออกมานะคะ นี่ก็ร่างคร่าวๆนะคะ ทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ ใกล้เคียงมากๆเลยนะคะ ถ้าทุกคนรู้หลักการนะคะ มันก็จะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นว่าการวาดท่านั่งยากๆเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้การร่างนะคะ ทุกคนนี่ ถ้าเรารู้พวกข้อต่ออะไรเงี้ย มันก็จะง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงเส้นจริงกับตัดสีอย่างรวดเร็วกันค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นท่านั่งที่แบบยกขาขึ้นทั้งหมดนะคะ รู้สึกว่าจะวาดตัวอ้วนกว่าภาพจริงนิดนึงนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นภาพคร่าวๆนะคะ ทุกคน ถ้ามีเวลาแล้วก็ตั้งใจวาดกว่านี้ก็น่าจะดีกว่านี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการวาดคร่าวๆให้ทุกคนได้ดูเนาะว่ามีวิธีการมีแนวทางยังไงนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนก็สามารถนำท่าทางที่แพทได้แชร์ทริคไปเนี่ยนำไปปรับใช้กับท่าทางที่ตัวเองอยากจะวาดดูนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจสัดส่วนมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถวาดสัดส่วนได้ดีมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครนะคะที่ไปวาดตามแพทแล้วนะคะ หรือว่านำไปปรับใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดีโอเคนะคะ ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่าทริคนี้ดียังไงนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ต่อไปให้เพื่อนดูด้วยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ติดตามแพทได้นะคะ ที่นี่เลยไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะ หรือว่าจะเป็น IG ทั้งสองนะคะ ที่จะเป็น IG ส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็น IG ที่เอาไว้โชว์ผลงานนะคะ ก็จะพยายามลงรูปบ่อยๆนะคะ ทุกคนก็คือแบบทำงานประจำนะคะ แล้วก็มีวันหยุดแค่เสาร์อาทิตย์นะทุกคนก็จะพยายามวาดลงบ่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย